โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวรถคอกซิ่งทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมอำเภอบางเลนนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม วุ้นเส้นนะครับ วุ้นเส้นบางเลนนะ นี่เลยครับผมวุ้นเส้นบางเลน ก็แปดสิบสี่กระสอบเหมือนเดิมนะครับผมไปหนองคายเหมือนเดิม นี่ก็ กำลังขึ้นแล้ว วันนี้ขึ้นเร็วหน่อยนะฮะ ขวางก็ เป็นโรงงานนะครับ โรงงานแถวแถวบางเลนนะผมก็ไม่รู้ตรงไหน มาตาม จี พี เอส เขาให้มานะ ก็มาขึ้นบ่อยอยู่นะครับผม แล้วก็แม่เทาเราก็ไปอาบน้ำมานะครับก็ได้ประมาณนี้ ก็คลิปที่ไปขนกล้วยนะฮะก็ยางกล้วยติด ล้างไม่ออกนะครับผม ยางกล้วยติดล้างไม่ออกนะ ก็คลุมผ้าประมาณนี้ครับผ้าหน้าผ้าข้างผ้าท้ายนะ สี่ผืน โอเคเขาก็กำลังขึ้นให้นะครับผม กระสอบ กระสอบหนึ่งก็ห้าสิบโลนะครับ แปดสิบสี่กระสอบก็สี่ตันสองพอดีเป๊ะนะฮะ อากาศก็ร้อนมากนะครับ ร้อนถึงร้อนมาก ร้อนแบบสุดๆ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันแล้วนะครับ
Two hours later.
อ่ะโอเคครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ออกเร็วนะฮะ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับผม ออกเร็วก็ขับไปเรื่อยๆนะ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ยางรัดเอานะครับ เพราะว่าของมันไม่ได้เกินคอกนะ ใช้ยางรัดเอา โอเค ก็ระหว่างทางเดี๋ยวถ่ายให้ดูเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเหมือนเดิม สี่ตันสองนะครับ สบายๆวันนี้ หนักก็มาตรฐานนะ โอเค ไว้เจอกันครับผม อ่ะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ กลางดงนะครับ กลางดงดูนะฮะ รถติดนะครับ ประมาณ ยี่สิบกิโลได้นะครับผม รถติดนะ ติดยาวเหยียดเลยครับ ขาเข้ากทมนะ ตอนนี้ เอ่อ ตรงปากช่องนะครับผม เอ่อ ปากช่องมวกเหล็ก เส้นเนี้ยนะ สาย เอ่อ พหลโยธิน ใช่ไหม ใช่สิ อ่าเนี่ย ขาเข้ากทมนะครับ หมวดติดยาวไปโน่นนะครับผม โอ้โห สุดยอดไปเลย เอ่อ วันชดเชยนะ วันนี้วันวันจันทร์นะครับ หยุดชดเชยวันมาฆบูชานะ คนกลับมาทำงานกันนะครับ ก็ขับขี่ก็ระวังระวังด้วยครับ รถติด เพราะว่ารถเยอะมากนะครับ ขาเข้า โอเค ติดแบบติดยาวเลยนะ ประมาณ ยี่สิบสามสิบ กิโลได้นะครับ ผมขับมาเนี่ย ติดตั้งแต่ลงปูนอะลงปูนที่แก่งคอยนะครับ จนมาถึงเนี่ยปากช่องแล้วเนี่ย ยังไม่เลิกติดเลยครับผม โอ้โห ยาวมาก ตอนนี้ผมก็กำลังขึ้นเขานะ เขาตรงปากช่องนะครับ ตรงไอ้ กลางดงนะครับผม โอเค เดี๋ยวก็ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะแวะกินข้าวด้วยนะ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้วย เนี่ยดูว่ารถยังติดอยู่เลยนะครับ โอ้โห ใครที่ บรรทุกของมาขาเข้าวันนี้ก็ทำใจหน่อยนะฮะ โอเคครับผม ไว้เจอกันครับ อ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็ โอเคครับ มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ ก๋วยเตี๋ยวที่ สายบายพาสนะครับ เลยโคราชมานิดหน่อยนะครับ นะ รถก็จอดหน้าร้านเลยนะครับนี่ ก็ถือว่าพักรถไปในตัวนะครับผม พักยางไปในตัวนะ แล้วก็กินข้าวพักยางไปในตัว โอเคครับผม เดี๋ยวก็ขอเติมพลังก่อนนะครับ ก็งานไม่ด่วนนะ เราก็พักได้กินข้าวได้นะครับผม โอเค ไว้เจอกันครับผม
Two hours later.
อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ถึงที่ลงตั้งแต่ตอนตีหนึ่งนะ ก็นอนรออยู่นะครับ ลงตอนเช้าแปดโมงนะครับผม แปดโมงก็ได้ลงเลยเนาะ เพราะว่าเขาทำงานกันแปดโมง เรามาถึงก่อนรอเขาก็โอเคครับ รอเขาก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวผมไปถ่ายข้างบนให้ดูแล้วกัน นะจะได้เห็นว่าเขาลงยังไงเนาะ โอเค อ่า นี่ครับผม ลงอย่างนี้เลย โอเค
ไปลงกลางตลาดเด้อ
ก็ถ่ายจากรถใส่รถเลยนะครับ เพราะว่าถ้าจะเอาข้ามฝั่ง นะเอาไปฝั่งลาวเลยนะครับ เอาไปฝั่งลาวเลยเราก็ เห็นว่าเอาไปครึ่งหนึ่งนะครับผมเอาไปสี่สิบกระสอบนะ ที่เหลือก็เอาไว้นี่นะครับ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ อ่ะครับผมก็ลงของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็ มากินข้าวเช้านะครับผม นี่ ผักฟรี ผักฟรีน้ำพริกฟรีนะครับ ก็อยู่แถวอุดรนะครับก็มารอขึ้นหอมอยู่อุดรนะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม นะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ก็เดี๋ยวถ้าถึง หนึ่งพัน ซับนะครับ จะมีของแจกนะครับ ถ้าถึง หนึ่งพัน ซับจะมีของแจกก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้นะครับผม โอเค ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ